เลาะสวนผักก่อนพี่น้องเพื่อนๆ เลาะสวนผักตามเคย เปิดสปริงเกอร์ใส่ผักจ้ะ เปียกแน่บ่แน่พี่น้องเพื่อนๆ ถ้าผุนปลูกใหม่ สิทั้งสิ ผักกาดขันสมด้วยจ้ะเด้อ ผักกาดขันสมมีแต่กอใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเพื่อนๆเอ้ย สองแปลงสามแปลง ลองอันนี้ เปิดสปริงเกอร์ใส่ ขันสมเนาะจ้ะเนาะบางผลการเพิ่น มีแต่การใหญ่ๆพุ่นโอ้ยขันสมใส่ใบผักบัวแน่เนาะพี่น้องเนาะ งามงาม บวิดสวนอีกคือเก่าเลยพี่น้องเพื่อนๆ พุ่น สปริงเกอร์สองโตสามโตสี่โต สปริงเกอร์ห้าโต เปิด ใส่อันนั้น เปิดใส่ผัก มัน มันถือกับอันนี้เนาะจ้ะเนาะ ถือเป็นบางหม่องเนี่ยแต่ว่ามันก็ซุ่มอยู่ได้ล่ะ มันมาบ่ทันถึง มาบ่ทันหอด มันอาจสิมีอันนั้นฝุ่น เพราะว่าน้ำมันอันนี้เนาะกระเด็นถือฝุ่นมันก็ ถือใบนะจ๊ะนี่ มีหอดต้นพริกบ่ต้นพริกบ่นี่ บ่แม่นต้นผักขม ต้นผักขมผักขมก็แซ่บคือกันเนาะจ้ะเนาะ ลวกจ้ำแจ่ว ผักกาด ผักกาดขันสมงาม มีน้ำฟงมาหอดถือละ ผักกาดขันสมตัวนี้ก็ผักบรอกโคลีโอ้ยบรอกโคลีก็งามขนาดเลยจ้ะคุณ ตายตายตาย คืองามแท้ งามมากๆเลย คุณ หลายอีหลีได้จ้ะผักคุณ คุณ ปลูกเป็นไรเลย สวนผักร่วมมิตรพี่น้อง ออนซ่อนอันผักบรอกโคลีว่ากำลังอันนั้นงามกำลังเสียน กำลัง เป็นดอกเนาะจ้ะเนาะ ออกดอก ผัก ให้พี่น้องได้เห็นตั้งแต่พี่ ผักกาดขันสมวะ ผักกาดขั้นสม ตัวนี้ก็ผักอันนั้นบรอกโคลีโอ้ยต้นงามขนาดเลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเพื่อนๆเห็นบ่ เบิ่งไปนำกันอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ งามแห้งมีแต่ต้นใหญ่ๆเอาซ่อนดอกสิใหญ่ค่ะพี่น้องเลยสุ ปลูกห่างอยู่แต่ว่ามันมันงามมันอัว ถือฝุ่นถืออันปุ๋ยว่าหุ่นนะ สองแปลงสามแปลงตัวละผักอันนี้ โดนๆสิได้ลงมาเบิ่งสวนอยู่ทางผีจ้ะ เพื่อนๆ ทางผี ผักคะน้าก็งาม ผักคะน้าทั้งพุ่นก็งามคือกันจ้ะพุ่น ทั้งพี้ก็กะหล่ำ กะหล่ำปี กะหล่ำหัวเนาะจ้ะเนาะ มีแต่อันใหญ่ๆเลย มีแต่หัวใหญ่ๆ ท่ามกลางแสงพระอาทิตย์ขึ้น สูงเติบแล้วพระอาทิตย์เพิ่นแสงจ้าขนาดเลย ใส่สปริงเกอร์ เปิดสปริงเกอร์ใส่พุ้น พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งสวนอีกเนาะจ้ะเนาะ บ่วิดสวนดอกช่วงนี้ การเกษตรมันหลายพี่น้อง เอ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ